มือใหม่เริ่ม TikTok ยังไงให้ปัง ถ้าใครอยากดังต้องฟังไลฟ์นี้ครับ บอกเลยว่าไลฟ์นี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะ เสียงได้ไหมลืมปรับเสียง คาเมล่าอ๋อฮัลโหลทุกคนเสียงได้ไหม ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะทักทายให้ผมหน่อยนะฮะเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหม ภาพหน้าขาวไปบอ ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลใครที่เข้ามาแล้วนะฮะทักทายกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตแชร์แป๊บ ครูอิดดี้มาแล้วครูอิดดี้มาแล้วนะครับ ผู้ใดอยากฟังนะครับผู้ใดอยากจะสร้างตัวตนให้ดังใน TikTok นะครับบอกเลยว่าไลฟ์นี้นะฮะจะคู่ควรสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้เรื่องว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับบอกเลยว่ามือนี้ไล่ขี้แพงอีหลีสวัสดีพี่เดนนา883มาแล้วก่อนมูนะครับผมแซ่ไปนะครับวันนี้แซ่ไปเอิ่นมูเอิ่นพวกมานะครับเนาะมื้อนี้นะฮะผมครูอิดดี้พอกับครูอิดดี้นะครับ คนอุบลคนอีสานบ้านเฮานี่นะครับผม <laughs> ใส่ล่ะ ไล่ อันแจ้งเตือนแล้วบอกครับ ไล่เด้งแจ้งเตือนเราไป ไล่เด้งแจ้งเตือนเราไปสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชัย TikTok นะครับผมสวัสดีพี่ชัย TikTok นะครับมาแชร์มื้อนี้แชร์ไป แพลตฟอร์มอื่นแชร์ให้กับหมู่เฮาหลายคนสำหรับมือใหม่ที่แบบว่า เริ่มต้น TikTok เราเฮ็ดบ่ถึงนะครับบ่ฮู้ว่าสิเริ่มจังใดสิเฮ็ดซ่องจังใดแหน่สิปรับซ่องจังใดแหน่นะครับมื้อนี้ผมคุยดีสิมา มอบความรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเนาะสวัสดีพี่หยวนหยวน951มาแล้วนะครับพี่หยวนหยวนมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับเป็นยังไงภาพชัดเสียงชัดไหม ขออนุญาตลดเสียงสองเสียงพินลงนะครับสวัสดีครับทุกคนฮัลโหลเห็นป้ายนี้ป่ะ <laughs> มื้อนี้แบบ5นะครับติดป้ายกระเบี้ยวเบิ่งติล่ะฟ้าวฟ้าวฟ้าวนะครับอยากฟ้าวเมื่อไหร่นะครับผมสวัสดีพี่สมบัตินะครับพี่สมบัติ2511นะครับสวัสดี คุณ IP 97ด้วยนะฮะคอมเมนต์ slash ชื่อเล่นด้วยนะครับสวัสดี คุณทีโค1ด้วยนะครับขออนุญาตแชร์แป๊บแชร์แป๊บนะ แชร์ก่อนเด้อแชร์ก่อนเด้อแชร์ก่อนเด้อ โอ้มันแชร์ได้เยอะมากเลยนะใน TikTok อ๋อมันต้องแชร์อย่างนี้โอเค แชร์เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครูแอลมาแล้วนะครับผมฝากแชร์ไลฟ์สดไลฟ์นี้ให้กับมือใหม่ทุกคนนะอ๋อสวัสดีครับคุณลูกปูนะครับภาพชัดเสียงชัดอยู่บ่ครับผมภาพชัดเสียงชัดบ่ ผู้ใดเข้ามาแล้วทำหน้าที่เจ้าของบ้านที่ดีนะฮะ แชร์นะครับแชร์ความรู้นะครับผมให้กับคนใหม่อีกหลายคนนะครับสวัสดีครับพี่บิวตี้สวัสดีครับบิวตี้นะครับผม ขออนุญาตนั่งคัดสมาธินะฮะมื้อนี้มาครับสุดยีนนะครับสุดยีนนะฮะผู้ใดไทยอุบลก็สิบอกว่าสุดยีนนะครับสิออกสำเนียงศรีสะเกษแน่นิดนึงนะครับผมสวัสดีครับน้องกุลเข้ามาแล้วนะครับน้องออนไลน์วิทย์กุลนะฮะชัดค่ะหายไป2วันใช่ไหมครับหมายถึงพี่เดนนาหายไปหรือผมหายไป <laughs> หมายถึงเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยาก ติดตาม ออนไลน์น้องกุลเนาะน้องกุลนี่ก็ทำแบบเจาะลึกในเรื่องของการทำคอนเทนต์เหมือนกันนะในเรื่องของการทำออนไลน์เนาะใครที่แบบว่าอยากจะเรียนออนไลน์แล้วหาเงินได้แล้วก็แบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรน้องกุลเป็นคนที่แบบเจาะลึกข้อมูลได้ลึกมากๆถ้าใครอยากจะไปติดตามน้องกุลก็ติดตามที่ ออนไลน์วิทย์กุลได้นะครับผมสวัสดีครับพี่หมูมาแล้วพี่หมูสุรินทร์มาแล้วนะครับผมต้องออกสำเนียงสุรินทร์น้ำแมนว่าพี่หมู <laughs> ชัดครับผมเสือสวยดีค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีสุนีค่ะสวัสดีครับหนูคนวารินชำราบค่ะบิวตี้ห้วยอยู่ไกลๆกันนี่ตัวผมอยู่ในเมืองเด้ออยู่ในเมืองอุบลนี่แหละอุบลราชธานีนี่แหละนะครับถ้าอยากมาเรียนตัดต่อวิดีโอหรือว่าเรียนเฮ็ดช่อง TikTok กับติดต่อมาได้นะครับหลังไมค์นะกันเนาะผมก็อยู่เมืองอุบลนี่แหละนะครับผม โอเคมื้อนี้ฝากแชร์ไปนะครับผมตอนแรกว่าสิเอาแว่นตามาใส่นี่แว่นตาใส่ล่ะ โอ้ยแว่นตาว่างไปใส่มาอ๋ออยู่นี่ครับผมเห็นรูปแว่นตาสวัสดีคุณ user นะฮะบอกเลยว่าวันนี้โคตรเท่ เบ้ยเท่ว่ะพี่น้อง <laughs> เท่ว่าเดี๋ยวแคปจอกันถ่ายรูปเจ้าของใหม่ก็น่ามาคือเท่หรอวะ ไม่เคยใส่แว่นตาออกไลฟ์นะครับทุกคนเท่ไหมครับพี่น้อง จับแว่นนิดนึง โอ้ยแบบรอ <laughs> ขอตัวแป๊บนะคะถ้าว่างจะเข้ามาใหม่ค่ะได้ครับผมโอเคครับโอเคครับวันนี้นะครับแชร์ไปให้กับมือใหม่หลายๆคนที่ใครจะ CF แว่นได้นะครับแว่นครูอินดี้ <laughs> ห้าอีหลีขออนุญาตผ่อนเสียงพินลงนะครับ นะครับผมได้ครับผมมื้อนี้นะครับมีขี้แพงแล้วก็ เท่ค่ะขอบคุณหลายๆเคาะให้แล้วนะคะโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมนะฮะสำหรับวันนี้สำหรับมือใหม่นะฮะที่ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มยังไงบ้างนะครับในช่องตัวเองเนี่ย จะปรับยังไงให้แบบว่าดูมีความน่าเชื่อถือให้แบบว่ามีดูแล้วคนอยากจะเข้ามาดูคลิปของเรานะครับบอกเลยวันนี้คีแผงฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีค่ะคุณพี่สาวิตรี2515มาแล้วนะครับคุณพี่สาวิตรีมาแล้วนะครับเนาะ โอเคทุกคนวันนี้ผมแชร์ไปทั้งหมดแล้วนะครับโอเคเข้าใจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสำหรับวันนี้นะครับผม ใช่ล่ะ ขออนุญาตโอเคตรงนี้นะครับ5บอกเลยว่ามือใหม่เริ่ม TikTok ยังไงให้ปังนะครับต้องฟัง Live นี้บอกเลยว่าใครที่ไม่ได้ดู Live นี้นะครับอาจ จะแบบว่ารู้สึกว่าพลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับโอเควันนี้นะครับหลังจากที่ บอกเคล็ดลับทั้งหมดให้ไปแล้วผมจะส่องช่องให้ช่วงท้ายเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะฮะ อันดับข้อแรกนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องรู้เลยทั้งหมดมันมีอยู่5ข้อนะฮะทั้งหมดมีอยู่5ข้อวันนี้ผมจะบอกข้อแรกนะครับข้อหนึ่งนั่นก็คือบัญชีเนี่ยเวลาเราเข้ามาใน TikTok เนาะถ้าใครที่แบบว่าเข้ามาเล่นๆเข้ามาสนุกสนานนะฮะเราก็สามารถตั้งเป็นบัญชีโปรได้นะครับผมรู้สึกร้อนจังเลยใส่เสื้อตัวนี้ขออนุญาตถอดได้ไหมครับ ขออนุญาตถอดเดี๋ยวว่าฮะ <laughs> ฮ้อนอีดีครับพี่น้องเปิดแอร์26เลยขออนุญาตถอดได้บ่ ฮ้อนอีดี ฮ้อนอีดี ตอนแรกว่าจะใส่เท่ๆนะครับตอนแรกว่าจะใส่เท่ๆแต่ว่ามันร้อนอ่ะ <laughs> ฮ้อนอีหลีอ่ะ โอ้ฮ้อนอีหลีครับมื้อนี้ ก็คือจังฝนสิตกนี่แหละอุบลนะครับแต่ว่าก็ตกไปแล้วล่ะตอนแรกนะครับเนาะ เอาละเอาเสื้อตัวนี้ดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ร้อนนะครับสวัสดีคุณพี่กากามาแล้วนะครับ FC มาแล้วฐานแฟนคลับนะครับผม อ่ะวันนี้ก็เตรียมไลฟ์เอาเต็มที่แหละครับพี่น้องครับผมตัวนี้กับสีเบียวๆเนี่ยนิดนึงกับว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับอันดับแรกเพื่อนๆจะต้องรู้ว่าเราเข้ามาเนี่ยเราต้องสมัครถ้าใครอยากจะมีผู้ติดตามนะครับ ต้องให้สมัครเป็นบัญชีโปรนะครับอ่ะทุกคนพิมพ์มานะครับ1บัญชีถ้าเราอยากจะเติบโตใน TikTok เราต้องเป็นบัญชีโปรเท่านั้นนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณเอียงเนาะสแลนซื้อเหรียญมานำเนี่ยเด้อครับผมสวัสดีค่ะคุณไอดีนสวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะพี่ทองม้วนหรือเปล่าคอมเมนต์สแลนชื่อเล่นด้วยนะครับตอนนี้เรากำลัง เริ่มเข้าสู่เนื้อหาข้อหนึ่งแล้วนะ มื้อนี้สิวิชาการแน่นะครับเด้อผู้ใดจดได้ก็จดผู้ใดจดบ่ได้ก็ คอมเมนต์ไว้หรือว่า คอมเมนต์แล้วก็แคปหน้าจอไว้เพราะว่าบางเทื่อมันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปเลยนะครับเฮาบ่ฮู้นะครับสวัสดีค่ะคุณทนายฝนนะครับนี่ทนายฝนนี่โอ้เราเห็นคลิปดีนะครับผมไปเบิ่งมื้อนี้นะครับโอ้ยคนเบิ่งหลายอีหลีนะครับแสดงว่ามาถูกทางแล้วนะครับฉะนั้นขอให้ทนายฝนเนี่ยขอเรียกพี่ฝนละกันเนาะขอเรียกพี่ฝนละกันเนาะจะได้สนิทสนมกันเนาะพี่ฝนนี่เราเห็นคลิปแบบว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายใช่ไหมล่ะ สวัสดีค่ะวิวค่ะสวัสดีครับคุณวิวนะครับสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีคุณเล็กฟิเจอร์ด้วยนะครับสแลชสื่อเหลืองมานำนะครับเด้อ คุณฝนนี่เราเฮ็ดอันพี่ฝนนี่เราเฮ็ด ผู้ใดอยากติดตามเรื่องของกฎหมายกฎอีหยังล่ะอาญานู่นนี่นั่นเกี่ยวกับอีหยังต่างๆสามารถไปกดติดตาม คุณพี่ฝนได้นะครับเด้อนี่ไอ้ฝนมุกนี่ครับเดี๋ยวพี่ฝนพิมพ์คอมเมนต์มาอีกหน่อยครับว่า hello หรือสวัสดีค่ะอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยไปกดติดตามเพราะว่าความรู้เหล่านี้ผมไปดูแล้วเฮ้ยมันก็สำคัญนะบางครั้งเราไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายแต่ว่าเราไปดูบางคลิปของพี่ฝนเนี่ย เรารู้เลยว่าอ๋อเราจะต้องทำยังไงเวลาเราไปนู่นนี่นั่นนะครับฉะนั้นไปกดติดตามได้เลยเนี่ยชื่อ ID ฝนมุกนะฮะ มันบอกว่าอย่างล่ะที่แรกก็เฮ็ดไปทัวเนาะกฎหมายก็มีหลายอย่างไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คือแบบว่า เราต้องเริ่มทำเนี่ยเห็นไหมยินดีต้อนรับทุกคนค่ะในบ้านนี้ดีทุกคนนะฮะคือเราต้อง เวลาเราจะทำคลิปนี้เพื่อนๆเราต้องเริ่มเลยนะครับเราจะไม่รู้เลยว่า สิ่งคลิปที่เราทำน่ะ มันจะมีคนชอบน้อยหรือชอบมากไหมถ้าเราไม่ลงมือทำนะครับความที่แบบว่าถ้าเราไม่ลงมือทำนี่เราจะไม่รู้เลยว่าเราเก่งอะไรแล้วเราสามารถทำคลิปได้ดีขนาดไหนเนี่ยอันนี้คือถูกต้องแล้วที่พี่ฝน ออกคอมเมนต์มาบอกว่าตอนแรกก็เฮ็ดไปทั่วเนาะกฎหมายก็มีหลายอย่างนี่แหละมันดีแล้วนะครับที่เฮาเดี๋ยวลงมือเฮ็ดนะครับ ไลฟ์สดดึกอีกแล้วแวะมาทักทายก่อนนะครับโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยววันหน้าจะไลฟ์แต่เว้นกว่านี้นะครับสวัสดีครับพี่ผู้ลีลิเวอร์พูลนะครับผมทอกิงสวัสดีค่ะเยี่ยมมากๆเลยนะครับไลฟ์นี้สำหรับคนนอนดึกนะครับ <laughs> ไลฟ์คุยดีสำหรับคนนอนดึกนะครับเพื่อสีลงไหลก็เที่ยงคืนโอ้ยคุยดีสายนอนดึกนะครับแต่ว่าเป็นยังครับนอนดึกกับความรู้เลื่อนล้วนๆนะฮะความรู้เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่เราจะเอาไปปรับช่องTikTok ของตัวเองให้แบบเติบโตมีคนติดตามแม่นบ่ล่ะครับ โอเคต่อนะครับ ข้อหนึ่งคือบัญชีถ้าเราอยากจะเติบโตใน TikTok นะครับเราต้องสร้างเป็นบัญชีโปรเท่านั้นบัญชีโปรทำยังไงนะครับถ้าใครที่ทำไม่เป็นนะให้ทำตามนี้เลยนะครับเข้ามาที่ หน้าโปรไฟล์ของเรานะเดี๋ยวจะสอนจริงจริงค่ะดึกแล้วง่วง <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับใครที่ไม่สะดวกก็ฝันดีสามารถนอนก่อนได้เลยนะครับสวัสดีจ้านอนดึกคือกันจ้า <laughs> ไลฟ์นี้สำหรับคนนอนดึกนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่แวะมานะครับยังไงก็รับฝันดีนะครับเด้อ ขั้นตอนถ้าเกิดว่าเฮาอยากเปลี่ยนบัญชีโปรแม่นบ่ สวัสดีค่ะก้อยค่ะสวัสดีครับคุณก้อยนะครับต้องบอกกันว่าบัญชีโปรมันต่างกับบัญชีผู้สร้างยังไงนะครับก็คือว่าถ้าเราอยากจะลุย TikTok จริงๆนะครับควรตั้งบัญชีโปรก็คือระบบหลังบ้านเนี่ยมันจะ สามารถทำได้เยอะมากกว่าแล้วเราก็จะ อยากฟังอยากรู้นะคะยินดียินดีครับก็คือบัญชีโปรเนี่ยเราจะสามารถไปดูข้อมูลต่างๆได้เยอะมากกว่านะครับทำยังไงมาดูนะครับ ให้เราเข้า TikTok ของเรานะครับไม่รู้จะเห็นกันไหมนะเอาอธิบายตรงนี้แล้วกันเนาะมันให้ดูอย่างนี้ก็ไม่เห็นนะ ใครที่ทำตามได้มีมือถือ2เครื่องเช็คให้ดีนะครับว่าบัญชีตัวเองเนี่ยเป็นบัญชีโปรแล้วหรือยังและที่สำคัญ หนึ่งข้อดีนะ ของบัญชีโปรก็คือเวลาเรามีคนติดตามเยอะถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเราสามารถเอาลิงก์อะไรลิงก์ YouTube สวัสดีจ้ามาเด็กเติบ <laughs> สวัสดีค่ะพอลลี่มาแล้วนะครับผมมาเด็กเติบวันนี้โอ้ย4 ทุ่มกว่าๆคือเก่านะครับมาเด็กเติบนะครับผมเอ้า อีหยังนี่ <laughs> โคตรห้าเลย ยูซื้อกระลุดวัดซานโอ้โหเนี่ยครับแบบนี่แหละเสน่ห์ของการไลฟ์สดก็คือ เรียวๆเลยทุกคนเห็นปะ เอาแบบนี้ก็ได้เอ้าผู้ใดอยากแคปหน้าจอไว้นะ เห็นปะเห็นผู้เดียวไม่กันยังสี่ละ <laughs> โคตรห้านะครับโอ้ยางห้านะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณพี่แก้วตาใช่ไหมครับแสดงชื่อเล่นมาด้วยนะครับ นี่แหละเวลาที่เราทำไลฟ์สดมันจะไม่ perfect นะครับนี่แหละก็คือเสน่ห์ของไลฟ์สดเวลาอย่างตกเข้ามานี่กับ อันนี้เบิร์ดนะนะฮะสวัสดีจ้าวิสวัสดีครับพี่วินะครับโอเคโอเคนะ ใครที่ทำตามได้ให้ทำตามเลยนะก็ข้อดีของบัญชีโปรก็คือว่าเราสามารถเอาลิงก์จาก Facebook คุณเด่นหน้าหัวล้อมากนะครับเอาลิงก์จาก Facebook เอาลิงก์จาก YouTube ลิงก์ไล่เอามาใส่ได้หมดแล้วเวลาที่ช่องเราโตใช่ไหมล่ะช่องที่เราโตช่องของเรามันดังมันมีคนรู้จักเขาก็จะเข้ามาอ่านเฮ้ยคนนี้เข้ามาทำอะไรเนี่ยในรูปโปรไฟล์ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ ครูเอ็ดดี้สร้างคุณให้ดังปังบน TikTok ไลฟ์สด2ช่องทุกวัน4 ทุ่ม4 ทุ่มถึง6 ทุ่มเนี่ยแล้วก็จะมีลิงก์เนี่ยเขาก็จะคลิกไปพอเราคลิกไปปุ๊บเนี่ยมันจะลิงก์ไปที่YouTube Facebook ผมใส่ลิงก์ Facebook ไว้นะครับเนี่ยตอนนี้เน็ตช้านิดนึงมาเคาะให้ค่ะ154พี่แก้วตาค่ะโอ้ขอบคุณพี่แก้วตามากๆนะครับนี่มันก็จะลิงก์มาเนี่ยครับเพื่อนๆ Facebook ของทุกคนของผมเนี่ยเห็นปะมันสิลิงก์มานี่คือข้อดีของบัญชีโปรด้วยครับผู้ใดอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เด้อนะครับให้เราไปเปลี่ยนบัญชีโปรนะครับนี่คือข้อดี ต่อไปเปลี่ยนจังไดบาตเนี่ย เปลี่ยนยังไงให้เพื่อนๆทุกคนมาที่จุด3จุดด้านบนนะจุด3จุดตรงนี้นะครับขวามือด้านบนแล้วเลื่อนลงมามันจะเห็นคำว่า เครื่องมือผู้สร้างนะครับไม่ เมียนบ่ล่ะคู่ยิดเครื่องมือ เดี๋ยวนะ ขอบคุณหลายๆครับผม เอ้ามันไปอยู่ใส่แล้วมะเดี๋ยวนะจัดการบัญชีอ๋อเนี่ยจัดการบัญชีนะครับเลือกมาที่จัดการบัญชีข้างบนตรงนี้นะครับจัดการบัญชีนะฮะจัดการบัญชีแล้วก็ให้เรามาเลือกที่ ถ้ามันเป็นบัญชี ธรรมดาเนี่ยมันจะบอกว่าสลับเป็นบัญชีโปรอันนี้ข้อมูลลึกนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆทำได้เนี่ยมันจะดีนะฮะอันนี้ผมสร้างเป็นบัญชีโปรเห็นไหมตอนนี้มันบอกว่าสลับเป็นบัญชีส่วนตัวเนี่ยเราก็สามารถทำแล้วเราก็ไปแก้ไขตรงเนี้ย เอามาใส่นะฮะเอามาใส่เนี่ยเราก็เอาลิงก์เนี่ยมาใส่เนี่ยเป็นไหมเวลาที่คลิกไปเนี่ย เวลาที่ใครขายของเนาะมันก็จะลิงก์ไป ไลน์ไป นี่คือห่อนแต่มันเนี่ย ห่อนอีหลีเลยมันเนี่ยโอ้พระท่านอาบน้ำบ่หรือจังไดนะครับ <laughs> ขอบคุณ383ใจจ้าขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้คือข้อแรกนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับ ไหนใครจะทำพิมพ์ get มาถ้าใครเข้าใจพิมพ์ get มาถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจพิมพ์คำว่าไม่ get มาเพราะว่า ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนี่เข้าใจตรงนี้นิดนึง เพราะว่ามันสำคัญนะตรงนี้นะครับผม ขอใจให้ก่อนนอน ค่านอนดึกบ่ได้จ้ามืออื่นทำงานเช้าจ้าราตรีพันธิสวัสดีครับผมพี่เล็กฟีเจอร์นะครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่หนูเล็กขันเกี่ยวนะครับเนาะสวัสดีค่ะครูอิดดี้และเพื่อนทุกคนในห้องนี้นะคะสวัสดีครับคุณพี่หยังเนาะนะครับผมพี่ตุยหนุ่ยบ่นะครับผม ทำแล้วจ้าเยี่ยมเลยครับเนี่ยใครทำเนี่ยจะรู้เลยว่าเอ้าไม่ get เหรอ <laughs> ไม่ get ไม่เป็นไร get ค่ะพันลี่ get โอเคเห็นไหมก็คืออธิบายให้อีกรอบหนึ่งก็คือว่าถ้าเราใส่สวัสดีครับผมสวัสดีค่ะถ้าเราใส่บัญชีโปรนะครับคือเวลาที่คนเขาเข้ามาในโปรไฟล์ของเราเนี่ย เราจะสามารถเอาลิงก์มาใส่ได้ ถ้าบัญชีปกตินะฮะแล้ว มันจะ กดไปลิงก์แบบนี้ไม่ได้นะครับฝันดีเด้อค่ะทุกคนสวัสดีครับฝันดีนะครับผม เนี่ยถามว่าวันนี้มันไม่ได้มีผลกระทบร้ายแรงแต่ว่ามันเป็นข้อดีถ้าเราใส่อย่างที่บอกถ้าเราคลิปเราดังช่องเราดังนะฮะ เพิ่งมาเดี๋ยวดูย้อนหลังค่ะโอเคครับผมโอเคครับผมได้ครับผมเนี่ยครับ ข้อดีคือว่า ถ้าเราเอาลิงก์มาใส่ช่องเราดังนะฮะคนจะรู้จักเยอะแล้วเขาจะคลิกเข้ามามันคือการโปรโมทนะครับสวัสดีครับพี่แหม่มเข้ามาแล้วนะครับพี่แหม่ม7824วันศุกร์เขามาแล้วนะครับผมเนี่ยข้อแรกเด้อพี่แหม่มเด้อ ก็คือการใส่ลิงก์นะครับเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้มันเป็นข้อดีนะครับถ้า ใครที่ยังไม่ get ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ให้ทำคลิปไปก่อนให้ทำคลิปคอนเทนต์ไปก่อนเดี๋ยวมันมีคลิปที่ผมทำไว้อยู่ในช่องน่าจะทำไว้แล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ เมื่อวานป่วยพี่แมมโอ้เป็นยังไงครับพี่แมมป่วยเป็นยังไงสุขภาพร่างกายนะครับเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนำเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกบ้างแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทางอุบลก็ตกเหมือนกันนะวันนี้ตกแล้วก็ครึ้มนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองหายไวๆเด้อครับเด้อพี่แมมนะครับผม โอเคต่อมาข้อที่2ครับข้อที่2เอาข้อที่2นะครับคืออะไร ข้อที่2คือนี่เลย นี่เลยข้อที่2คือตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม รูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์นะฮะใครที่กำลังเอารูปโปรไฟล์คนอื่นอยู่หรือเอารูปโปรไฟล์ลูกสาวเอารูปโปรไฟล์ที่ แขนขาดหัวขาด ทรง แมมทรงผมอ๋อแม้ทรงผมเท่อะ <laughs> ขอบคุณครับผมทรงผมมีผู้เดียวนะครับที่เฮ็ดได้นะครับผมทรงผมนี้เขาเรียกว่าทรงผมย้อนยุคนะฮะ <laughs> ทรงผมแบบว่าปัดขึ้นนะฮะวันไหนอันนี้เป็นทรงผมที่ใส่แว็ก ใส่แว็ก เอ้ยไม่ใช่ใส่สเปรย์นะครับแต่ถ้าวันไหนทรงผมที่ผมไม่ได้ใส่สเปรย์มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับอันนี้คือสเปรย์แห้ง ล็อกทางวันนะครับ ขอตัวก่อนเด้อจ้าโอเคครับผมฝันดีครับขอบคุณหลายๆที่แวะมานะครับเนาะขอตัวนอนก่อนเด้อดึกๆเติมแล้ว <laughs> ฝันดีครับฝันดีครับผมเดี๋ยววันหลังจะมาให้เร็วกว่านี้นิดนึงนะทุกคนขออภัยเด้อช่วงนี้ไอ้เคลียร์งานหลายเติบนะครับผมหมู่บ้านนี่ไปเฮ็ดงานเมื่อยๆมาแบบบ่ได้ไล่เลยคือหลับตั้งแต่ 2-3 ทุ่มเลยเดี๋ยวจะ แผนเวลานะครับสวัสดีครับคุณ user 0อะไรนี่0705นะครับสวัสดีครับง่วงจะหลับไอดินขอตัวก่อนนะครับทุกคนฝันดีครับคุณพี่ไอดินนะครับสวัสดีค่ะเจ๊น้องชุมพรเข้ามาดูมาหาความรู้ค่ะสวัสดีครับเจ๊น้องครับยินดีมากๆเลยนะครับ ต่อ คือข้อที่2ก็คือถ้าเราอยากปังอยากดังใน TikTok ก็คือว่า อันดับแรกเลยเขาจะดูรูปโปรไฟล์เราครับรูปโปรไฟล์ที่ดีมันจะต้องเป็นประมาณนี้เอาครึ่งตัวนะครับแต่ก็ไม่ได้ fix ว่าโอ้ยถ้าเอาใหญ่กว่านี้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ขออย่างเดียวรูปโปรไฟล์ ใครกำลังดูอยู่ตอนนี้พิมพ์คำว่ารูปโปรไฟล์มาเลยนะครับรูปโปรไฟล์ที่ดีมันจะต้องเป็นหน้าเรา เดี๋ยวถ้ารูปโปรไฟล์อย่างนี้ไม่เอานะบางคนเอามาแบบเนี้ยบางคนเอามาสินะ เนี้ยแบบนี้มันใกล้ไปนะทุกคนโอเคป่ะเนี่ย รูปโปรไฟล์หัวขาด อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับรูปโปรไฟล์หัวขาดบางเทื่อก็เอาสีมา ไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วอย่าเลยนะครับไปเอารูปเด็กมาไปเอารูปลูกสาวมาไปเอารูปอีหยังล่ะ รูปการ์ตูนนะมันคือรูปโปรไฟล์มันคือหน้าเรานะครับทุกคนรูปโปรไฟล์มันคือหน้าเราฉะนั้นให้เราเอารูปของตัวเองขอนอนก่อนเด้อจ้าดึกแล้วจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่แวะมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับฝันดีครับ ขอบคุณแคนดี้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม โอเครูปโปรไฟล์ที่ดีจะต้องเป็นรูปเราครึ่งตัวนะครับแล้วก็ถามว่าจำเป็นไหมต้องใส่สูทแบบผมก็ไม่ได้จำเป็นก็คือให้เราเอารูปหล่อๆสวยๆของเรานั่นแหละมากที่สุดนะครับเอามาตั้งนะครับสวัสดีค่ะคุณพี่ DYK นะครับรูปโปรแบบนี้ใช้ได้ปะคะ แบบที่ตั้งตอนนี้นะครับ ตอนนี้ถามว่าได้ไหมมันก็พอได้นะครับแต่ว่าขอนิดนึงให้มันเต็มให้มันเห็นหัวได้ไหมตรงเนี้ย คลิกเข้าไปแล้วมันหัวขาดนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูอะไรนี่คลิกเข้าไปแล้วมันหัวขาดนะครับคุณพี่อะไรนะคุณพี่จีใช่ไหมเปลี่ยนรูปแล้วแหม่มอ้าวเยี่ยมมากๆเลยครับเนี่ยอันนี้โอเคเลยนะครับพอใช้ได้นะครับพอใช้ได้นะครับสวยเลยสวยเลยนะครับนี่ คุณจีใช่ไหมคุณจีใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยวผมเข้าไปดูรูปใหญ่ๆแป๊บหนึ่งนะ โอเคแป๊บหนึ่งเด้อ รูปแบบนี้ใช่ไหมอ๋อมันคือคลิกเข้าไปไม่ได้หรอช่องนี้ แล้วแต่วันนะเนี่ย ครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแบบนี้ได้ไหมคะ ได้ครับได้ครับแต่ว่าขอ คุณอะไรนะ คุณพิมพ์เนาะ ขยับหน้าตัวเองรูปตัวเองให้มันอยู่ตรงกลางนะครับให้เอาหน้าของตัวเองนี่อยู่ตรงกลางประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ รูปโปรไฟล์เปลี่ยนแล้วค่ะตามค่ะ เยี่ยมเลยครับ คุณพอลลี่อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับพอได้นะพอได้นะแต่เวลาที่เราเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ระวังดีๆครับหนึ่งอย่างที่เราถ่ายรูปตอนกลางคืนบางครั้งถ่ายในห้องเนาะอันนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับให้อีกรอบหนึ่งนะครับพี่ก็เปลี่ยนโปรไฟล์ตามคำแนะนำแล้วครูอีทว้าวเยี่ยมเยี่ยมครับอันนี้โอเคเลยโอเคเลยเดี๋ยวหารูปใหม่อันนี้รูปนั้นแล้วยังไม่ปัจจุบันได้เลยครับพี่แหม่มนะครับโอเคนะครับตามค่ะ โอเคของพี่ได้ไหมครับพี่หมู อ๋อพี่หมูสวยเลยครับสวยเลยของพี่หมูใช่ไหมสวยเลย เดี๋ยวดูตรงนี้ของพี่หมูนี้โอเคนะครับแต่พี่หมูลองเปลี่ยนรูปที่หน้าเราสว่างสว่างกว่านี้ได้ไหมครับอันนี้น่าจะเป็นรูปย้อนแสงใช่ไหม ลองเปลี่ยนอันนี้หมายถึงว่าขนาดนี้ได้นะแต่ว่าลองหารูปภาพที่มันเราถ่ายกลางแจ้งอันนี้ให้มันแสงแบบหน้าเราสวยๆกว่านี้นิดหนึ่งจะ work มากๆนะครับพี่หมูลองปรับตรงนี้ดูนะครับแต่เบื้องต้นก็โอเคพอได้นะครับเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะง่วงแล้วโอเคขอบคุณมากๆครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่เนาะพี่ตุ้ยหนุ่ยล่ะคะช่วยดูให้หน่อยค่ะโอเคครับพี่ตุ้ยหนุ่ยเนาะ positive พี่ตุ้ยหนุ่ยโอเคเลยนะครับได้นะครับกำลังสวยพอดีเลยนะครับชุดแดงปากแดงนี่นะครับแรงฤทธิ์ดีนะ <laughs> ชุดแดงปากแดงกำลังแรงฤทธิ์ดีนะครับสวยเลยนะครับ อันนี้โอเคพอใช้ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือ จำของทรายล่ะโอเคไหมสวัสดีครับคุณทรายใช่ไหมอ๋อของคุณทรายเหรอสวยอยู่นะสวยอยู่นะแต่ว่า รูปมันใหญ่ไปครับคุณทราย แล้วพยายามถอยออกนิดนึงนะครับอย่าให้ช่วงหัวของเราเนี่ยมันขาดนะครับถามว่าสวยไหมมุมนี้สวยนะแต่ว่าขอให้ถอยออกอีกนิดนึงนะครับอย่าให้มันเห็นหัวขาดให้มันเห็นแบบเต็มเต็มตัวอย่างเงี้ยเต็มเต็มอย่างเงี้ย จะดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณค่ะยินดีครับพี่ตุ้ยหนุ่ยครับพี่ขอรบกวนถามค่ะเคาะหัวใจให้เขาทำยังไงคะเคาะหัวใจให้ทุกคนนี่เลยนี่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 นะครับเห็นไหมเห็นไหมเอามือเราเคาะที่หน้าจอนะครับแล้วเราเคาะไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีรูปหัวใจด้านบนเนี่ยนะครับมันจะมีขีดวิ่ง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 นะฮะเนี่ยการที่เคาะหัวใจเนี่ยก็คือการที่ตกลงค่ะโอเคค่ะมันคือการเปิด อะไรล่ะเขาเรียกว่าเปิด engagement ให้คนเห็นไลฟ์สดนี้เยอะแล้วก็เป็นการให้กำลังใจคนที่เขาไลฟ์สดนะครับลองดูครับใครทำได้แล้วลองดูแบบนี้เลยนะครับนี่มันจะมีขีดสีชมพูบอกนะครับใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ลองทำดูนะครับแล้วก็ถ้าเราปล่อยนะครับมันจะมีตัวเลขเนี่ยส่งการถูกใจ172ครั้งนี่มันจะขึ้นมาสีชมพูตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่า ใครที่ให้หัวใจเยอะนะครับ ไลฟ์สดตรงเนี้ยมันก็จะเปิดการมองเห็นให้ไลฟ์สดนี้TikTok ก็จะเปิดการมองเห็นให้ไลฟ์สดนี้นะครับอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะฮะ พูดเก่งมากเลยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับพี่ยูคุณพี่ยูเซอร์ปูเป้สาวลาวนะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ พี่สวยหนูชอบสีแดง <laughs> รุดค่ะโอ้รุดบ่ครับผมรุดกับเขามาใหม่ได้นะครับเนาะตกลงค่ะโอเคค่ะขอบคุณจ้ายินดีครับผมขอบคุณสำหรับพี่แมมสำหรับการแชร์มาเบิงตามนัดโอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่ชาญบ่ครับ คอมเมนต์แล้วก็สแลชชื่อเล่นด้วยนะครับผมขอบคุณค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคนั่นแหละครับก็คือการเคาะจอนะครับการเคาะจอไปเรื่อยๆจะเป็นการให้กำลังใจกับคนที่กำลังไลฟ์สดเวลาที่เราไปดูไลฟ์สดใครเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดคนอื่นเขาก็สามารถเคาะหน้าจอให้กำลังใจกับคนอื่นได้นะครับผมสวัสดีค่ะเปิ้ลค่ะสวัสดีครับคุณเปิ้ลครับผมสวัสดีนะครับ โอเคทุกคนข้อ2 get ยังรูปโปรไฟล์นะครับเคาะจอแล้วค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมข้อที่2 get หรือยังครับการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับพูดง่ายๆก็คือให้เป็นหน้าที่เราสวยที่สุดนะครับอย่าเป็นรูปที่เอามาตั้งแล้วหัวขาดหน้าขาดเครื่องนึงบ่เอารูปเด็กไม่เอารูปเด็กไม่เอารูปลูกหลานไม่เอารูปการ์ตูนไม่เอาทั้งนั้นเพราะช่อง TikTok มันคือช่องของเราเองอย่างที่ผมบอกนะครับสวัสดีค่ะโอเคนะครับอย่างที่ผมบอก156โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณพิซซ่าส้มตำหลายๆครับผมสวัสดีค่ะคุณแพท46 56 54เนาะสแลนเสด็จมานำนะครับเด้อ เคาะใจให้แล้วขอบคุณหลายๆครับผมเอ้าสิเพิ่มเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเว้ย <laughs> รูปโปรไฟล์นะครับโอเครูปโปรไฟล์อยากมีเพื่อนเยอะๆเร็วๆค่ะโอเคอยากมีเพื่อนเยอะๆนะครับเพื่อนๆในนี้นะครับกดติดตามคุณพี่ Love Oil Shop ด้วยนะครับเราเป็นการสร้าง ปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนาะใครที่เข้ามาในช่องนี้นะครับเดี๋ยวจะได้มีเพื่อนกันเยอะๆใครที่ยังไลฟ์สดไม่ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ถึงครบ 1,000 เร็วๆแต่ว่าถ้าใคร มีครบ 1,100 ขึ้นไปแต่ยังไลฟ์สดไม่ได้อันดับแรกก็คือ มันมีหลายประเด็นเนาะเดี๋ยวขอเสริมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับขอเสริมขอบพระคุณมากๆนะครับโอเคครับผมอำเภอเมืองรู้จักบ้านพระแก้วไหมคะอ๋อคุณฝนมุกนะ สวัสดีครับครูอีสวัสดีครับครูปุกกี้เข้ามาแล้วเย่เย่เย่เนี่ยก็คือครู TikTok ที่สุดยอดมากเหมือนกันนะครับใครที่อยู่บุรีรัมย์เนาะครูปุกกี้อยู่บุรีรัมย์นะครับสามารถติดตามครูปุกกี้ได้นะครับเนาะครูปุกกี้ก็ให้ความรู้เรื่องของการเฮ็ดออนไลน์การสร้างตัวตนใน TikTok นี่แหละครับสามารถติดตามที่ครูปุกกี้24ได้เลยนะครับขอบคุณครูปุกกี้ที่แวะมานะครับเนาะมื้อนี้ ขอบคุณสวัสดีค่ะครูสวัสดีครับพี่บี้นะครับพี่บี้เข้ามาแล้วนะครับ ติดตามค่ะขอบคุณแคนดี้นะครับเนาะขอบคุณมากค่ะยินดียินดีครับผมพี่พิมพ์ผิดเอาพิมพ์ยังผิดเนาะ บอกก่อนนะครับเสริมนิดนึงสำหรับใครที่อยากไลฟ์สดคือต้องตรวจสอบดังนี้เลยก็คือว่า เรามีผู้ติดตามครบ 1,000 หรือยังถ้ามีแล้วตรวจสอบอีกว่าตอนที่เราสมัคร TikTok สมัคร TikTok เราใส่ข้อ